สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม SatUpdate ของเราในวันนี้มี 3 ช่องเด่นมานำเสนอให้ติดตามชมกันค่ะ เริ่มที่ช่องแรก R Family กล่อง PSI กดเลข 74 มีเพลงลูกทุ่ง หมอลำพาเพลิน มิวสิกวิดีโอสวยๆ น่าชม สลับกับรายการเพื่อสุขภาพ และรายการเพื่อเกษตรกรทุกท่าน ให้ติดตามกันตลอด 24 ชั่วโมง
จังได้ละมาเบิ่งรถจ้าหน้าเขาละแม่นพร้อมให้มันเขาโทษนั้นพืชผักไฟได้นี่สิละเจ้าลายสิเบิดเกียง เพียง RN 88ขีดบา
ช่อง Top Line TV กล่อง PSI กดเลข 78 จากค่ายเพลงดีมีคุณภาพ Top Line Diamond ที่สร้างศิลปินลูกทุ่งชั้นนำทั่วฟ้าเมืองไทย ให้เป็นที่รู้จัก แล้วยังสร้างสรรค์รายการความบันเทิงมากมาย ผ่านหน้าจอทีวีของท่าน ที่ช่อง Top Line TV ซึ่งคุณสามารถฟังเพลงฮิตศิลปินฮอตและดาวน์โหลดเพลงที่คุณชื่นชอบได้ง่ายๆ พร้อมติดตามงานคอนเสิร์ตและหมอลำคณะดัง บันทึกการแสดงสดที่มาครบรสเสียงหัวเราะ
คิดทอดอย่างจังโหบออยู่ใส่หนอผู้สาวนานแฟนนาย
ชีวิตสู้ซาถล่มตาสามีคนสนในคำคืนนี้ก็อย่าได้มี
คนบ่ดีหน้ากะแลงหน้ากะแลงแห้งแห้งคักแต่นอคักแต่นอคักแต่นอให้ซอยบอน้องจ้าหน้าน้องต้องการน้ำ
ช่อง Time TV บนกล่อง PSI กดเลข 93 รายการเพื่อคนรักสุขภาพ และเข้าใจหลักวิทยาศาสตร์ คุณจะได้พบกับรายการเรื่องของผม ที่ถ่ายทอดมุมมองเรื่องสุขภาพจากประสบการณ์ตรง ก่อนและหลังพบกับช่อง Time TV
ถ้าคนไหนไม่เชื่อ พูดไปเลย มึงไม่ต้องเอานะแล้วไม่ต้องซื้อให้เห็นด้วย ให้กูมีคนเดียวในสามพรานบอกงี้
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ดีขึ้นอ่ะ
อะไรดีขึ้นบ้าง
ดีทุกอย่างในร่างกายเรา
เช่น
กำลังวังชาอาหารการกินอะไรนี่ดีขึ้น
อืม
ติดตามตลอดทั้งวันกับ 3 ช่องบันเทิงบนกล่อง PSI ช่อง R Family กดเลข 74 ช่อง Top Line TV กดเลข 78 ช่อง Time TV กดเลข 93 ค่ะ